มีปลาให้ชม นะมีโด้ให้เล่นด้วย เนี่ยมีเสียงดนตรีขับกล่อม บรรยากาศครับ <coughs> ได้ฟิลได้อารมณ์ขนาดเลย รถบัสนักเรียนครับ เป็นรถโรงเรียนวัดหลวงครับพี่น้อง เป็นรถบัส ที่เคยวิ่งประจำทางศรีสะเกษกันทรลักษ์นะครับ เป็นรถบขส.ตอนนี้ได้ปลดระวางนะครับ จากรถวิ่งประจำทางบขส.ศรีสะเกษกันทรลักษ์ มาเป็นรถนักเรียนวัดหลวงนะครับ เนื่องจากรถศรีสะเกษกันทรลักษ์เปลี่ยนไปเป็นรูปแบบรถตู้ครับ หรือมินิบัสบางส่วนนะครับ เป็นมินิบัสแล้วก็บางส่วนก็เป็นรถตู้ปรับอากาศนะครับ สายศรีสะเกษกันทรลักษ์ครับพี่น้อง รถบัสแบบนี้ก็เลยปลดประจำการมาวิ่งรับส่งนักเรียนต่อนะครับ และมี2คัน ที่อยู่ในหมู่บ้านหนองคูครับ รับนักเรียนสายเส้นทางพายุนะครับ ก็เลยต้องแล่นผ่านหน้าบ้านน้องอิงเพื่อที่จะไปรับนักเรียน แล้วก็เข้าไปส่งในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ หลังจากที่ส่งแล้วยามมื้อแลง ก็รับจากโรงเรียนไปส่งอยู่ที่บ้านแถวพายุนะครับยามค่ำๆก็จะแล่นผ่านหน้าบ้านน้องกลับเข้าบ้านหนองคูครับ2คันนี้ครับพี่น้อง ที่ผ่านไปเมื่อกี้ล่ะ นี่เป็นพี่น้อง นอนได้ยินสอดเสียงน้ำไหลบาดนี้ ฟังเสียงน้ำไหล ฟังเสียงนกฮ้องนะครับ รับแสงแดดยามมื้อเช้าสิตื่นแต่เช้าก็ได้ครับ ตื่นสวยก็บ่มีไผว่าครับ ตื่นเที่ยงก็ได้ครับ นี่ ตามสบายครับ แดดเริ่มออกแล้วครับพี่น้อง แดดดีครับมื้อนี้แดดดี นะครับ หาคนมาซอยลงสระน้ำครับพี่น้อง <laughs> บ่แม่นมาซอยลงแบบหาหมู่เล่นน้ำนะครับ มื้อนี้อยากได้คนเล่นน้ำเป็นหมู่นะครับ นี่ อันใดพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตอนนี้ ขอล้างถังน้ำแข็งเพื่อเตรียม ใส่น้ำแข็ง แช่น้ำต้อนรับ FC นะครับ ที่ต้องล้างเนี่ยมันมีแมงนะครับพี่น้อง ไฟมันอยู่นี่ แล้วบัดนี้แมงยามคืนมันก็สิมาลง แมงเข้าไปในถังน้ำแข็งครับ บัดนี้น้ำแข็งเฮาก็สิแนมเห็นมีแต่แมงเป็นดำๆอยู่นะ อยู่ในก้น นี่มันสิเข้ามาหลีอยู่จังซี่ เวลาแกะ น้ำใส่มันสินำแมงลงไปนำนะครับ นะครับพี่น้องกะหลังจากที่เป็นหน่อย เดินทางมากับแม่ฮักบุรีรัมย์เนาะครับเนาะมาฮอดแล้วกะ นี่ เอามาแกะ ลังที่มี FC ส่งมานะครับ มีลังอะไรบ้างนะครับ นี่ที่ล่าสุดคือ เป็นลังของ ตัวนี้ครับ จากพ่อชาญทุ่งสงนะครับ บอกว่าแบ่งครึ่งให้น้องอุ๋งอิง 12 แก้ว และเอา ทำบุญเอาไปจับรางวัลอีก 12 แก้วนะครับ เป็น ขนม ผลิตภัณฑ์ขนมรส มะเขือเทศนะครับ นี่เดี๋ยวตัวนี้จะเอาออกไว้ 12 แก้วอยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะเอาไปวัดนะครับ ให้ไปเป็นรางวัลตักปลาอีกหนึ่งส่วนนะครับ
นั่นหมดแล้ว
เออก็อยู่ในอำเภอพายุนั่นละ
เอาน้ำแนวน้ำแนว
นี่ นี่ครับ
ตลาดสดแต่มันเป็นตลาดแรงทุกวันอังคาร
มันเป็นตลาดต้องขายปอท่อบ่
โอ้ไม่ใช่
นี่คือที่ได้ มีคนขอนะครับ ตัวนี้คือมีคนขออยากได้ซองผ้าป่าร่วมบุญกับน้อง ทางแม่หน่อยก็เอาไปให้นะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่ FC ที่บ่ได้ มาหรือว่าบ่ได้ ไปหลังเวทีก็สิได้ขอแบบ ขอเลขบัญชีพ่อเอกอยากร่วมบุญอยากร่วม ไอ้บุญผ้าป่ากับน้องนะครับก็ จัดแบบนี้ให้นะครับ พี่น้องแบบ โอนหมายเลขบัญชีพ่อเอกนะครับ ยังสามารถร่วมบุญได้ครับ550สีมีเสือนะครับ พิเศษก็คือทางครอบครัวของน้อง อย่างให้พ่อแม่ FC ได้ มีของที่ระลึกนะครับ เนื่องจากบัตรแข็งของเฮา ตอนนี้ รอเก็บรอบตกหล่นนะครับพี่น้อง รอเก็บรอบตกหล่นครับ
บ่มี
ไม่เห็นบอก
ครับ
ก่อนหมู่ก่อนพวก
อ่ะ มาหอดจอดถึงครับสำหรับพ่อศักดิ์ชัยนะครับ นี่
โด
ที่มาหอดทราบว่าแม่นยังได้พี่น้อง
ไปจอดไปซึมซับบรรยากาศ
ไปซึมซับบรรยากาศตลาดนัด
ตลาด
ที่น้องอุ๋งอิ๋งเคยไปร้องเพลงก่อนที่จะขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
จอดนอนละ30
ไปแวะ สัมผัสบรรยากาศตลาดนัดช่วงที่ผ่านมานะครับ คือแถวพายุ เนี่ย
ไปจอดซึมซับบรรยากาศของที่ลูกสาว
นี่คือความ รู้สึกความฮักความแพงนะครับ ของพ่อพ่อแม่ FC ที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่ละท่านแต่ละคน มีความรู้สึกยังไง
เขาเอาเต้ยกับ
พอเต้ยกับพี่ชิตะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
บรรยากาศ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งมีแห้งมี
เอ้านี่พี่ใหญ่นี่ต้องพี่ใหญ่ตรงนี้ ใหญ่จริง <laughs> พี่น้อง ตอนนี้คนเริ่มมาหลายเพิ่นเริ่มมีกำลังใจคึกคักคึกคืนกันแล้วนะก่อนหน้านี้สองมือบ่เห็นเพิ่นดอก เหงาครับ ซึม ซึมคือไก่ถือคานี่แหม ผมเลยย่านโอ้หอนมืองานบ่น้อหอนมืองานบ่น้อผมเลยเป็นห่วงว่าซั่น
ให้ดูดิ
นี่ปกตินี่ตอนนี้เนี่ยบ่ยืนบ่ได้ดอก ไอ้กล้วยไก่กล้วยไก่ข้านไอ้ กระดึบกระดึบไปนะบ่มีเหือมีแห้งมาพี่น้อง นี่นะแม่น้องอุ๋งอิงมานี่มืออื่นนี่น้องอุ๋งอิงมานี่ผมว่าแลนเลยเลยนี่ แบบห่าวนะ ห่าวนะแลนตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำเลยนะ
แปลกๆที่ใส่
นี่ครับนี่ก็คือซองบุญนะครับที่
ไปเบิ่งหมองลูกเคยร้องเพลง
ไอ้ เพิ่นได้
ลูกสาวเคยร้องเพลง
แจกเป็นบางส่วนนะครับ บางส่วนก็โอนผ่านบัญชีนะครับ บางส่วนก็แจกนะครับ พี่น้อง ครับ
พี่บอกแล้วนะผมพี่ลางานมาได้นั่งห้องไห้อยู่
เดี๋ยว
นั่งห้องไห้อยู่
ต้นปีกับสิยางานอย่างเนี่ย เพิ่งเปิดศักราชนะครับ พี่น้องเปิดศักราชต้นปีกะหลายๆคน
โอ้ยมันตัดหัวออกได้บ่
อยากมาครับ แต่ว่าลางานบ่ได้นะครับ
ทำไมมีอันนี้ด้วย อันนี้ทายเมื่อใดนอนนี่เดี๋ยว
เอา มันเป็นความรู้สึกผมอ่ะ
อันนี้ทายเมื่อใด
ไปทายก่อน
เดี๋ยวสุดก่อน สุดก่อนนะคะ ให้ทำยังไงหรอ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องขอบคุณพ่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำเพื่อพี่น้องเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะ
โอ้ยพอสักแค่
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ